พระโอวาทท่านแปดเซียนหันเซียงจือ การเป็นพุทธะที่ดีหรือเวไนยที่รู้จักตัวตน คือ ไม่โกรธแค้นแม้คนนั้นจะกระทำอย่างไร้เหตุผล เพราะเรารู้จักให้อภัยการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้อภัย พระโอวาทพระนาจา อยู่ร่วมกันต่างต้องการคือน้ำใจ ใครเกิดภัยเข้าประคองช่วยมีหนี ความตระหนี่บรรเทาได้หมั่นเพียรพลี โกรธนับปีชนะได้ด้วยอภัย การแผ่เมตตา คือ การมีจิตเมตตากับเขา เมื่อเขาโกรธเราก็ต้องไม่โกรธตอบ เมื่อเขาร้ายเราต้องไม่ร้ายตอบ คนที่โกรธคือตัวเราเหนื่อยในความโกรธร้อนรุ่มในความโกรธ ฉะนั้นการจะเอาชนะคนอื่น และดับความเร่าร้อนภายนอกได้ คือเราต้องใช้คุณธรรมจากจิตภายในของเรา จากมโนธรรมสำนึกของเราออกไปสู่เขา เขารักเราเราก็รักตอบ แม้ใครไม่รักเราเราก็ยังต้องรักเขา นั่นคือจิตแห่งพระพุทธองค์หรือจิตแห่งพระโพธิสัตว์ เป็นจิตดีงามเป็นจิตที่สังคมหรือโลกใบนี้ต้องการได้ ต้องรู้จักเอาชนะได้อย่างถูกต้อง พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง เพื่อนร่วมงานไม่ดีคอยยั่วยวนโทสะ หรือโดนเขาใส่ร้ายปรักปรำเสมอๆเราต้องรู้จักให้อภัย ไม่ใช่แค่เขียนคำว่าอภัยเป็น แต่ศิษย์ต้องให้อภัยเป็น ทำให้คนอื่นรู้จักอภัยจากการแสดงออกของศิษย์ จะต้องรู้จักอภัยให้ผู้อื่น เพราะทุกคนนั้นมีเหตุผลเป็นของตนเอง วันนี้เราไม่เห็นใจเขาวันหน้าเขาก็ไม่เห็นใจเรา พระโอวาทท่านเจียวว่าผู่ซ่า ไม่มีใครทำอะไรได้ถูกใจเราเสียหมด แม้กระทั่งตัวเราเองยังทำไม่ถูกใจตัวเราเองเลย รู้เช่นนี้แล้วก็อย่าได้บ่นตัดพ้อต่อว่าคนอื่นบ่อยๆ พระโอวาทพระนาจา ผู้ที่เปิดใจกว้างและให้อภัย ไม่ว่าทำการใดย่อมสำเร็จและมีความสุขในการทำงาน แต่คนใจคอกับแคบคิดถึงและมองแต่ตัวเอง ทำอะไรก็มีแต่ความยากลำบาก เพราะคิดถึงแต่ตนเองมากเกินไป ฉะนั้นคนที่ใจกว้างและรู้จักให้อภัยจะมีความสุข เมื่ออยู่บนโลกนี้อย่าแบ่งเขาแบ่งเรา แล้วโลกนี้จะกว้างขึ้นอีกเยอะการทำเพื่อคนอื่นเราต้องยอม ให้อภัยเขายอมรับเขาได้หากทำได้ก็เป็นคนเก่ง คนหนึ่งที่สามารถฝึกให้เป็นพุทธองค์หนึ่งได้ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง สู้ทั้งทีต้องสู้ให้ชนะ ที่สุดของการชนะคือชนะใจตนเอง โกรธเคืองกันมากเท่าไหร่ อภัยกันมากเท่านั้น คนใจกว้างเท่านั้นจึงจะมีคนเคารพมาก พระโอวาทท่านแปดเซียนเหอเซียนกู อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอาจจะมีบ้าง ที่ต่างความคิดเห็นต่างเหตุผล แต่ถ้าเราน้อมลงให้อภัยซึ่งกันและกัน ข้อบกพร่องของแต่ละคนเราอย่าใส่ใจ ถ้าเรานำข้อบกพร่องของแต่ละคนมาใส่ใจ ตำหนิติเตียนเขาตลอดเวลาไม่ให้อภัยเขา เช่นนี้ตนเองยังสามารถให้อภัยตนเองได้อีกหรือ แม้ตัวเราเองทำผิดยังอยากที่จะแก้ไขข้อผิดพลาด แล้วผู้อื่นทำผิดโดยไม่ตั้งใจ อาจมีสักวันที่เขาคิดจะแก้ไขข้อผิดพลาดได้ การอยู่ร่วมกันต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน เอาความผิดพลาดนั้นตัดทิ้งไป เอื้ออาทรผูกมิตรกันเป็นสิ่งที่ดี พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง ควรมีใจกว้างอะไรอภัยได้ ก็รู้จักอภัย จงยอมรับเสียง่ายๆไม่เช่นนั้นแล้วความทุกข์ก็ตกที่เรา พระโอวาทท่านแปดเซียนหลันชัยเหอ การดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้เราต้องอยู่ร่วมกับคนในสังคม ที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไป บางครั้งเราต้องรู้จักอดทน และเปิดใจแห่งความเมตตากรุณาเพื่ออยู่ร่วมกับเขา และไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ถือว่าทุกเรื่องบนโลกนี้เป็นอนัตตาความว่างเปล่า เมื่อไม่มีเขาไม่มีเรา ความผูกพยาบาทความเจ็บแค้นก็ไม่เกิดขึ้น ความทุกข์ยากที่เกิดจากการทะเลาะเบาะแว้งย่อมไม่บังเกิด เพราะเรื่องราวบนโลกนี้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีตัวเราไม่มีตัวเขาย่อมอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข หากมีอารมณ์เกิดขึ้นแล้วไม่รู้จักอดทนระงับจิตใจ ก็จะต้องเกิดความโกรธแค้นและทำร้ายกัน ผูกกันเป็นปมต่อไปไม่สิ้นสุดแค้นมาก็ต้องแค้นตอบ แต่หากเราดำเนินชีวิตเรารู้จักให้อภัยลด ละ ก็ไม่มีความแค้นให้แก้ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง ต้องทำทุกสิ่งด้วยความเมตตา ให้อภัยตราบจนวันสุดท้าย หากทำได้สิทธิ์ก็มีจิตแห่งพระโพธิสัตว์ ดวงญาณนั้นก็จะเกิดความเบาลอยขึ้นสู่เบื้องบน พระโอวาทท่านเสี่ยวเซี่ยวฝอถง การจองเวรคือการมุ่งไปสู่ความหายนะ เพราะอดไม่ได้แรงมาก็แรงตอบ คนที่ใจคับแคบไม่ใช่ทำร้ายแต่คนอื่นแต่ทำร้ายตนเองด้วย คนเปิดใจกว้างให้อภัยกันมองกันในแง่ดีก็เป็นพลังอันบริสุทธิ์ เอาความคับแคบเอาความจองเวรมาเกี่ยวกันมาโต้ตอบกัน ย่อมเป็นการนำไปสู่ความทุกข์ทนและทรมานที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่เหมือนการมีใจกว้างกับการอภัยให้กัน การใจกว้างนั้นนอกจากจะทำให้เราเป็นสุขแล้ว อารมณ์เย็นจิตใจปลอดโปร่งความคิดแจ่มใส พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง อภัยคือหนึ่งในคุณธรรมของอริยะ หากถูกคนอื่นว่าแล้วยังให้อภัยเขาได้สิ่งนี้เรียกว่าปัญญา คนทุกคนต่างจิตใจอภัยเขารู้เราได้บทเรียน พระโอวาทท่านแปดเซียนฮั่นจงหลี เราล่วงเกินใครก็หวังให้เขาให้อภัย ครั้นใครล่วงเกินเราก็อย่าลืมให้อภัย ความคุมแค้นใช้อภัยและสงบ ยากที่เราจะอยู่คนเดียวในโลก บ่อยครั้งเราต้องพบปะผู้คนทำงานร่วมกับผู้อื่น มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง แต่ไม่มีใครอยากมีศัตรูคู่แค้นมีแต่อยากมีมิตรที่ดี ยึดตัวตนเป็นหลักจนไม่ยอมให้อภัย ไม่ยอมอดทนในการทำความดี แต่หากเรายอมได้อดทนได้ก็จะเป็นหนึ่งเมล็ดพันธุ์แห่งคนดี เพื่อประสบผลสำเร็จในการทำความดี การอยู่ร่วมกันต้องรู้จักสามัคคีปรองดองให้อภัยกัน แม้เขาจะทำผิดทำสิ่งที่ไม่ถูกใจเราบ้างก็ตาม เราต้องอดทนและยอมรับได้ เพราะคนคนเดียวไม่อาจจะทำงานยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้ การผ่านเร็วไม่เคยคอยรอให้คิดได้ บางคนสายจนยากแก้ค่อยรู้ว่า คุณค่าคนต้องหมั่นสร้างจึงได้มา ล้วนแลกมาจากอดทนรู้อภัย ความลำบากใช้อดทนและหนักแน่น ความคมแค้นให้อภัย และสงบ การไม่รบคือสุดยอดแห่งการรบ การบรรจบคือจุดเริ่มแห่งการลา อย่าเป็นผู้ที่ให้อภัยตนเองได้แต่ให้อภัยคนอื่นไม่ได้ อย่างนี้จะเรียกว่าเป็นคนที่มีความยุติธรรมไม่ได้ พระโอวาทท่านแปดเซียนจงหลีเฉวียน และพระอาจารย์จี้กง การให้อภัยได้แม้แต่คนที่เราเกลียดนั้นเป็นสิ่งที่ดี ความวุ่นวายก็ยากจะเกิดขึ้นได้ การให้อภัยตนเองเมื่อกระทำผิดไปแล้วนั้น จงอย่าได้กลับไปผิดอีกจึงจะเกิดความสงบสุขได้ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง ให้อภัยได้สันติ ในโลกนี้ต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน ในประโยคนี้มีทั้งคำว่า ให้ และ ได้ หมายความว่าถ้าเราให้อภัยออกไป ก็จะได้รับการอภัยกลับมาสังคมเกิดสันติ ศิษย์ต้องสร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้นบนโลกให้จงได้ พระโอวาทพระโพธิสัตว์อนุศาสตร์ บางครั้งเราทำผิดเราให้อภัยตนเองได้ แต่ทำไมไม่ให้อภัยคนอื่นบ้าง บางครั้งทำผิดพลาดไปตีเขาไปว่าเขา เรายังบอกว่าคราวหน้าเราจะไม่ทำ เรายังให้อภัยตนเองได้และทำไมไม่ให้อภัยคนอื่นบ้าง เวลาโกรธเขาเราสามารถทำให้เขาเจ็บปวดเรารู้สึกพอใจ แท้ที่จริงแล้วความดีใจในความเจ็บปวดนั้น ก็แฝงความกลัวไว้ภายในว่าวันหนึ่งเขาอาจมาทำร้ายเราได้ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง เคืองแค้นใครเพราะกมลเฝ้าย้ำ การที่เราเคืองแค้นเพราะใจเฝ้าย้ำเสมอว่า เขาทำเราเจ็บเคยคิดหรือไม่ว่าต้องอภัยเขา กว่าความคิดเหล่านี้จะออกมาบางครั้งก็สายไปแล้ว ศิษย์ต้องรู้ว่าการที่คนจะทำอะไรโดยไม่ผิดพลาดนั้น ตัวเราเองต้องมีสติตลอดเวลา